เงาเล่าเรื่อง เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า เมาจนได้เรื่อง เรื่องหลอนจากการลบหลู่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด พีทหนุ่มออฟฟิศอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีทำงานในกรุงเทพมานานเครียดทั้งงานทั้งชีวิต พอถึงช่วงหยุดยาวเขาตัดสินใจกลับบ้านญาติที่สุโขทัย บ้านญาติของเขานั้นอยู่ลึกจากตัวเมืองเข้าไปในอำเภอเล็กๆที่เงียบสงบมากจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องแข่งกับลมหายใจตัวเอง บ้านเป็นบ้านไม้สองชั้นยกใต้ถุนสูงแบบบ้านไทยโบราณรอบบ้านเป็นสวนมะม่วงกับต้นตาล ถัดไปไม่ไกลเป็นป่ารกๆที่เจ้าของบ้านบอกว่าอย่าเดินลึกเข้าไปตอนกลางคืน คืนแรกพีทกับอาร์มเพื่อนสมัยมัธยมที่อยู่แถวนั้นได้รวมตัวกับญาติผู้ชายอีกสองคนตั้งวงเล็กๆใต้ถุนบ้าน บรรยากาศชิลมากอากาศเย็นลมโกรกเสียงแมลงกลางคืนร้องเป็นจังหวะกับกลิ่นหอมของหมูย่างบนเตาถ่าน เหล้าขาวหนึ่งขวดไหลลงคอทุกคนเหมือนน้ำเปล่าโดยเฉพาะพีทที่พูดไม่หยุดตอนเมาหัวเราะจนลืมความทุกข์ทั้งหมด อาร์มได้แซวว่าระวังจะเมาหนักแล้วเดินไปฉี่มั่วนะมึงแถวนี้มีของแรงนะ พอได้ฟังพีทก็หัวเราะเสียงดังไม่ได้คิดอะไรนึกว่าเพื่อนแกล้งหลอก ตอนตีหนึ่งพีทเริ่มรู้สึกปวดเบาเลยเดินออกจากวงเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำแต่ห้องน้ำหลังบ้านมีคนยืนต่อคิวกันอยู่เขาจึงให้ญาติผู้หญิงเข้าก่อน ด้วยความเมาเขาเลยเดินแยกออกไปด้านข้างบ้านกะจะหามุมมืดปลดทุกข์สักหน่อย พีทเดินผ่านรั้วไม้ที่เปิดไว้ไปยังโซนสวนรกๆที่เต็มไปด้วยหญ้าขึ้นสูงระดับเอว ในความมืด เขาเห็นพื้นที่หนึ่งที่ดูโล่งเหมาะแก่การปลดทุกข์ พอเห็นแบบนั้นเขาเลยจัดการปล่อยสายน้ำอย่างเต็มที่แบบไม่รู้เลยว่า ตรงนั้นคือศาลเก่าที่ล้มพังอยู่ใต้หญ้ารก ศาลนั้นทำจากไม้สักมีเศษผ้าแดงพันอยู่หักพิงอยู่กับต้นโพ ที่มีรากพันรอบแถมพื้นรอบศาลยังเต็มไปด้วยดินแฉะกลิ่นอับชื้นและแมลงวันบินว่อน พีทมองไม่เห็นอะไรเลยในความมืดเมื่อเขาทำธุระเสร็จก็เดินกลับไปโดยไม่ไหว้ขอขมา เขาไม่รู้เลยว่าที่ข้างหลังเขามีเงาผู้หญิงในชุดนางรำยืนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา คืนนั้น เมื่อทุกคนได้แยกย้ายกันกลับไป พีทก็ได้เข้านอน และเมื่อนอนไปได้สักพัก เขาก็ได้ฝัน พีทได้ฝันว่า เขายืนอยู่กลางลานดิน รอบๆตัวเป็นความมืด แต่มีแสงจากตะเกียงโบราณ ลอยอยู่ตรงกลาง ท่ามกลางความเงียบ จู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงดนตรีไทย เป็นจังหวะช้าๆดังขึ้นเบาๆ เหมือนจะมาจากทุกทิศทาง ทันใดนั้น ก็ปรากฏเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง เดินเข้ามา เธอใส่ชุดนางรำโบราณ สีแดงเลือด แต่เธอมีใบหน้าที่เน่าเปื่อย ตาข้างหนึ่งหายไป อีกข้างหนึ่ง เต็มไปด้วยน้ำหนอง มุมปากแหว่ง ฟันหลุดไปครึ่งแถว เธอค่อยๆรำอย่างช้าๆ ร่างกายของเธอกระตุก เหมือนหุ่นที่โดนเชือกบังคับ จู่ๆ เสียงดนตรีก็หยุดลง และเธอก็พูดขึ้นว่า มึงเยี่ยวใส่กูทำไม เธอพูดด้วยความโกรธ ก่อนที่พีทจะสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาตกใจ จนแทบจะหายเมา หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ หลังจากฝันคืนนั้น พีทก็เริ่มเจอกับเหตุการณ์แปลกๆ ในตอนกลางวัน เขาจะได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยเข้ามา ทั้งๆที่แถวนั้นไม่มีอะไรเลย เขาเริ่มได้ยินเสียงดนตรีไทย แผ่วๆ ดังมาจากหลังบ้าน แต่พอเดินไปดู ก็ไม่พบอะไรเลย ตอนกลางคืน เมื่อเดินผ่านกระจก เขามักจะเห็นเงาของนางรำ ยืนอยู่ที่ด้านหลังของตัวเอง แล้วพอหันกลับไป ก็ไม่มีใครอยู่เลย แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น พีทก็ไม่กล้าบอกใครเลย เขาคิดว่าเขาแค่เหนื่อย หรือเมาค้าง แต่พอคืนที่สาม ขณะที่นอนอยู่ เขาก็ตื่นขึ้นมาในกลางดึก แล้วพบว่า ตัวเองยืนอยู่ที่ลานดิน ตรงที่เขาไปยืนฉี่ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ฝัน เขายืนงงอยู่ตรงนั้น โดยที่ไม่รู้ว่าเดินออกมาจากห้องนอนตอนไหน ขณะที่พีทยืนงงอยู่นั้น ที่ข้างหลังของเขา ก็มีเสียงฝีเท้าเดินเข้ามา พร้อมเสียงกระซิบว่า งั้นมึงก็มาอยู่กับกูเถอะ พอเสียงพูดจบ พีทก็สลบล้มลงไปกองกับพื้น เมื่อตื่นขึ้นมา พีทก็ต้องตกใจ เพราะเมื่อคืน เขาจำได้ดีเลยว่า เขาอยู่ที่ด้านนอกบ้าน แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมา กลับกลายเป็นว่า เขานอนอยู่ในห้องซะงั้น จากนั้นพีทก็ลุกขึ้นไปทำกิจวัตรตามปกติ แต่พีทก็มีความรู้สึกแปลกๆ เขารู้สึกเหมือนไร้ชีวิตชีวา ไม่อยากทำอะไร และนั่งซึมอยู่อย่างนั้น พออามมาเห็น เขาก็สังเกตเห็นพีทเริ่มเหม่อลอย นั่งซึมไร้ชีวิตชีวา ตาแดงเหมือนคนนอนไม่หลับ อามเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น ด้วยความเป็นห่วง พอได้ยินอามถาม พีทจึงเล่าเรื่องความฝัน และศาลที่เห็นให้ฟัง เมื่อพีทเล่าจบ อามก็ถึงกับเงียบ แล้วพาเขาเดินไปตรงพุ่มไม้ ข้างสวนหลังบ้าน เมื่ออามแหวกหญ้าออก พีทก็ถึงกับขาอ่อน ทรุดลงกับพื้น เพราะตรงนั้นคือศาลไม้เก่าที่มีเศษดินเปียกกับคราบน้ำที่แห้งติดอยู่ อามได้เล่าให้ฟังว่า ที่นี่เคยมีคนเอาศาลนี้ มาตั้งให้วิญญาณนางรำที่เคยตายตรงนี้เมื่อ สามสิบ ปีก่อน เธอเคยเป็นนางรำในคณะลิเก แต่มาถูกคนรักฆ่าหันศพ แล้วฝังไว้ตรงนี้ เมื่อจัดการคดีจบไป เลยมีคนตั้งศาลให้ เพื่อให้เธอสงบ ไม่เป็นวิญญาณเฮี้ยน แต่ตอนหลังไม่ค่อยมีใครมาดูแล ศาลเลยล้ม และโดนป่าหญ้ามาขึ้นบัง เมื่อได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ วันรุ่งขึ้น อ้ามกับญาติผู้ใหญ่ก็ช่วยกันจัดพิธีขอขมา ทุกคนช่วยกันสร้างศาลขึ้นมาใหม่ และเตรียมของไหว้ชุดใหญ่ มีหัวหมูหนึ่งหัว บายศรี ชุดไทยนางรำ ขนมไทย น้ำอบ เทียน และผ้าสามสี ในตอนที่ทำพิธี ขณะที่พีทยกมือไหว้ และกราบสามครั้ง เขาก็พูดทั้งน้ำตาว่า ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจลบหลู่ ผมไม่รู้จริงๆ ว่าตรงนั้นเป็นศาล ถ้าผมทำให้ท่านโกรธ ผมกราบขอขมา ขออย่าเอาชีวิตผมไปเลย เมื่อพูดจบ พีทก็ได้ปักธูปลงที่กระถาง ทันใดนั้น สายลมก็พัดวูบขึ้น ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่มีลมเลย ผ้าสีที่ผูกต้นไม้พลิ้วขึ้นเอง แต่ถึงลมจะพัดแรง ไฟของเทียนก็ไม่ดับลง หลังจากวันนั้น พีทไม่เคยฝันถึงนางรำอีก ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีเงาในกระจก แต่ทุกครั้งที่เขากลับไปบ้านญาติ เขาจะเห็นว่ามีผ้าสีใหม่พันอยู่รอบต้นไม้ และมีชุดไทยวางเปลี่ยนใหม่อยู่เป็นประจำ